มันมุกดามาแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่ แล้วแบบ ยูโรมันเพื่อนอ่ะ ก็หลังจากละครจบก็ถือว่ากระแสยังดีมากๆเลยนะครับผมก็มีติดเทรนด์ทวิตเตอร์เกือบจะทุกครั้งที่เราลงรูปเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ยังให้การติดตามกันเป็นอย่างดีอยู่นะครับ
เหมือนเราแบบว่า up level ขึ้นดูพัฒนาการหลายๆอย่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับอันดับแรกต้องขอบคุณละครก่อนเลยครับถ้าไม่มีละครก็ไม่มีใครรู้จักผมนะครับต้องขอบคุณทั้งช่องเอยทั้งค่ายทำละครแล้วก็บทละครที่เราได้รับเลือกนะครับผมจนทำให้ทุกคน หลงรักในตัวละครของเราครับ
ยอด follow เพิ่มขึ้นกี่แสนบ้างหรือหลักล้าน
ค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ
เงินในบัญชีเพิ่มขึ้นด้วยไหมคะ
<laughs>
แบบว่างานรุมเข้ามาเยอะๆเออ
ครับมีงานเข้ามาเรื่อยๆครับ งานทั้งงานคู่ทั้งงานเดี่ยวครับ
เออ
เดี๋ยวทุกวันนี้ก็ยังออกงานคู่กับมุกดาอยู่
ยังมีเรื่อยๆครับ
เป็นยังไงบ้างเวลาไปเจอคนที่แบบว่าเขามากรี๊ดให้เรา
ดีฮะเป็นความรู้สึกเขินๆดีครับ
คู่จิ้นคนแรกด้วย
ใช่ครับ เล่นละครมาคนนี้คนแรกครับที่เป็นคู่จิ้น
อันนี้คู่จิ้นหรือคู่จริงครับ
<laughs> ที่มีกระแสจิ้น
เออสรุปคู่จิ้นหรือคู่จริง
อันนี้คู่จริง
คู่จิ้น
เอามองกล้องก่อนคู่จริงนะ
<laughs> คู่จิ้นครับคู่จิ้นครับ
แต่เรา
เขินไหมเวลาคน
เหมือน
เขินนะครับ
เขินไหมเวลาคนแซวมากๆว่านี่คู่จิ้นหรือคู่จริง
เขินฮะ แอบเผลอใจไปนิดหน่อยแต่ก็ครับ
แสดงว่า
เขิน สวยครับเขาเป็นเขามุกดาเขาสวยแล้ว
แสดงว่ามองหน้าเขานานๆนี่เรารู้สึกเสียอาการเหรอครับเข้ม
ครับ
เผลอใจไปตรงไหนเผลอใจตรงไหน
เสียอาการ
เออ
ในเรื่องของเขา แฟนคลับเขาทำคลิปทำอะไรมาอย่างเงี้ยครับเวลาอ่านมันก็จะเขินๆหน่อย
น้องเขินสุดเบอร์แล้วลูก
อันนี้คือการแกล้งเขินใช่ไหมลูก
หนูเขินสุด
ฮะฮะ
จริงๆหลายคนก็บอกว่าเราตามจีบมุกอยู่ด้วย
ฮะ เนี่ยอย่างที่เราบอกว่าแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าเราไม่รู้ว่าคำว่าจีบนี่มันคืออะไรแต่ว่าเราได้ดูแลกันในส่วนต่างๆในส่วนที่เราไปทำงานในส่วนที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลเขาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
ทักทายคุยกันทุกวันไหมคะ
<laughs>
นะ
ก็มีบ้างที่มีอะไรขำๆครับก็มีอะไรขำๆก็จะทักไป
เออ
มันยังมีความเกรงความเขินอยู่ไหมคะทุกวันนี้
แล้วอย่างพอคนเชียร์มากๆแล้วมันมีความเวลาร่วมงาน
ฮะ
เพราะเมื่อก่อนเราเขินเมื่อก่อนเราเขิน
อึดอัดมั้ยหรือว่ายังไง
ครับเมื่อก่อนเขินทุกวันนี้ก็ยังเขินอยู่ครับ
มันไม่ลดลงเลยเหรอความสนิทสนมที่มันแบบ
ไม่ฮะ
มือไม่ต้องออกเรียก
ว่า
มันก็เกิดเป็นความเคยชินในการดูแลกันซะมากกว่าครับ
จริงๆมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ไหมคะ
ผมว่าต้องดูไปเรื่อยๆครับดูจังหวะโอกาสต่างๆเพราะว่าเราก็ต้องทำงาน อีกเยอะ
แต่ว่านอกจาก มุกดาแล้วหลายคนก็จับจิ้นกับยูโรด้วยค่ะ
ฮะ
ภาพที่มันออกมาก็คือ
โอ้ กับยูโรนะ
ยังไงคะลูก
ยูโรนี่เป็นเพื่อนที่สนิทมาก ครับเราสนิทมากจนมันแบบ เรา เพื่อนกันเนี่ยเราเล่นได้ทุกอย่างเราเล่นได้มันก็รู้จักกันมาหอมแก้มได้
แก้มได้ อ่า
แล้วยูโรมันเป็นเด็กขี้อ้อนเนี่ย
ครับ
มันก็จะมาแกล้งมาเล่นอะไรแบบเนี้ยเยอะ จนคนทำให้คนคิดไปหมดแล้วทุกวันนี้คนก็คิดแล้วครับ
พอมันมาแบบคนจิ้นเป็นชายชายอย่างเงี้ยค่ะมันจะยังไงดี
ฮะ ตลก
พี่อย่ายก
มันก็ขำๆดีฮะขำๆดีเพราะเล่นกับมันมันก็สนุกอ่ะพอไม่เล่นมันก็งอนอย่างเงี้ยโอ้ไม่เหมือนเดิมแล้วตั้งแต่มีชื่อเสียงมันก็จะพูดแบบเนี้ย
เออ อ่า อ๋อ
ก็ต้องเล่นก็ต้องตามใจมันหน่อยครับ
ครับผม
แฟนคลับสายวายก็คือ
ฮะ
มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ชอบเหรอ
เออ บางคนเขาแบบว่า
คือจริงๆแล้วเราเล่นกันแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับกับยูโรเนี่ยเล่นตั้งแต่ ช่วงที่รู้จักกันแรกๆแรกๆเลยจนถึงทุกวันนี้มันเคยเล่นยังไงมันก็เล่นแบบนั้นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าภาพที่ออกมาจะมีแบบ ซ้อนหลัง
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะตกใจอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ตกใจหรือชอบ
หลายคนตกใจ
<laughs> ครับ
ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรครับเพื่อน
มุกดากับยูโร
เราเห็นกระแสไหมเราเห็นกระแสไหมที่คนเขาหวีเขาจิ้นแบบอุ๊ย
ครับ
ชอบ
ทุกวันนี้ตั้งแฮชแท็กให้ผมแล้วครับเข้มกับยูโรเป็น อะไรนะหัด อะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ หัสวัตใช่ไหมหัสวัตมีแฮชแท็กมาด้วยครับ
เอาวันนี้ฟันธงได้ไหมคะมุกดากับยูโรใครดี
<laughs>
ใครสเปคกว่ากัน
มันมุกดามาแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่
โอ้
แล้วแบบ
ย
ยูโรมันเพื่อนอ่ะ
แล้วมุกดาคือ
ก็อีก
อันนี้พอมันมีกระแสออกมาเราได้คุยกับมุกดาบ้างไหมว่าเขาโสดจริงไหมหรือว่าเขาอะไรยังไงไหมหรือว่ายังไงได้คุยกันไหม
step หนึ่ง ไม่กล้าถามครับกลัวว่าจะอกหัก
กลัวคำตอบ
ครับกลัวคำตอบแล้วไม่กล้าถามเราก็ดูแลกันน่ะดูแลกัน
เหมือนเขาก็เหมือนจะมีแบบว่าหนุ่มคุยอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้คุยกันอย่างเงี้ย
ครับ ไม่ได้ถามเลยไม่กล้า
แต่เราพอจะได้ยินข่าวไหมว่าเขาอาจจะมีแบบหนุ่มคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้า
ไม่เลยครับ
ไม่กล้าถามเพราะกลัวเราอกหัก
<laughs> ไม่ เขาเป็นคนสวยเขาก็ต้องมีคนที่มาชื่นชอบแล้วก็อยากจะจีบเขาเป็นเรื่องธรรมดาครับไม่ว่าละครทุกเรื่องที่เขาเล่นมันก็มีทั้งกระแสคู่จิ้นทุกคู่ที่เขาเล่นนั่นแหละครับ
เออ
เข้มกลัวไหมสมมติว่าเขาโสดเนี่ยแต่ว่าต้องแข่งกับหนุ่มๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ไม่แข่งไม่แข่งเราไม่แข่งเราเดินสะดวก เราชอบเส้นทางที่มันโปร่งดีกว่า
หมั่นทำคะแนนเอาเนาะ
ฮะ
มาทำคะแนน
เราหมั่นทำคะแนนเอาเนาะ
คะแนน แบบไหนอ่ะ
แบบว่าเผื่อจะมีโอกาสชนะใจเขาบ้าง
อ๋อ ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับดูกันไปเรื่อยๆ
แล้วเราพอได้ข่าวไหมว่าเออไต้ฝุ่นเองเขาก็ตามจีบด้วยเหมือนกันเลย
ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าพี่ไต้ฝุ่นก็รู้จักกัน นานมากครับรู้จักกันในเป็นรุ่นพี่ในช่องด้วยแล้วก็ร่วมงานกันเขาก็เป็นพี่ชายที่ผมรักนะพี่ไต้ฝุ่นแต่ก็ไม่เคยเห็นพูดถึงมุกดาอะไรเงี้ยเลยยังไม่รู้ครับ
อ๋อไม่ได้เป็นรักสามเศร้าเนอะ
ฮะ
ไม่ได้รักสามเศร้าเราสามคนอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ได้เป็นรัก
เขาจีบกันเหรอ
ไม่รู้ไงมันมีกระแส
มันมีข่าวมาไงก็เลยมาถาม
ไม่รู้ฮะไม่รู้ เขาก็ไม่ได้บอกผมว่าเขาจีบกันอยู่
แต่ถ้าวันนี้มุกดาโสดเราจีบใช่ไหม
ฮะ <laughs> โอ้ย
เออ ตรงๆเลยนะวันนี้ ถ้าวันนี้มุกดาโสดเข้มจีบใช่ไหมลูก
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับดูแลกันไป
มีจีบกับไม่จีบค่ะ
ฮะ
มีให้เลือกจีบ
จีบก็ไม่จีบสองอย่างฮะดูแลกันครับ
เออ
ถือว่าเป็นผู้หญิงที่สนิทที่สุดในตอนนี้ไหมคะเราคุยกันบ่อย
ใช่คุยกันบ่อยเจอกันบ่อยครับตามงานตามการไปทำบุญกับผู้จัดอะไรเงี้ยฮะ
เร็วๆนี้จะมีทริปไปไหนร่วมกันอีกไหมคะกับมุกดา
มีฮะเดี๋ยวจะมีไปทำบุญกัน
ไปทริปบุญใช่ไหมคะไปทริปทำบุญใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเหมือนจะมี fan meeting ด้วยใช่ไหมคะหรือยังไง
มีทำบุญ ใช่ครับก็ตอนนี้อยู่ใน <coughs> การวางแผนนะครับผมว่าเราจะจัด meeting ของโซ่เวรีครับก็น่าจะเร็วๆนี้น่าจะสรุปกันได้